ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับอ่ามาชมนกกันนะครับ นกที่เยอะที่สุดนะครับ ในสายจักรพงศ์นะครับ อ่า ก็ ผมจะ เดินให้ดูนะครับ เดินถ่ายให้ดูว่าให้เซียนให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเยอะนะครับ สั่งลูกค้า เอฟ ซี สั่งทั้งปีไม่มีวันหมดนะครับ นกอายุทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวจะ จัดการ เดินถ่ายให้ดูนะครับ อ่านะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อ่านก สายนกทั้งนั้นนะครับ นกพวกนี้มีแต่อายุตั้งแต่ สองปีสามปีขึ้นไปนะครับ แต่ไม่ได้เล่นนะครับ เป็นนกหัดนะครับ เอ่อ ให้ชมกันนะครับ อ่าเนี่ยครับ เยอะที่สุดนะครับ อลังการมาก อ่าส่วนครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ข้างหน้านะครับ โน่นตามต้นไม้ มีหมดทุกที่นะครับ เอ่อมีหมด เอ่อ เดี๋ยวผมจะเดิน รอบให้ดูนะครับ เอ่อ มีเยอะแยะ นกเขาทั้งนั้นนะครับ นกกวักก็มี นะครับนี่ครับ นี่ตามต้นไม้ยังมีนะครับดู ดูนะครับเนี่ย นก อายุทั้งนั้นนะครับ ดูนกฝึกมั่ง นกไม่ได้ฝึกมั่งนะครับ อ่าโน่นอยู่นู่นก็มีนะครับ ข้างในนู่นครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในให้ดูนะครับ อันนี้เพียงภายนอกข้างในเนี่ยดูนะครับ อ่าเบิ้งเด้อครับ พี่น้องทั้งอีสานครับหลายอีหลีนกครับเห็นบ่พูด มันติตื่นแน่ครับ ตื่นแน่ว่าผม แปลกหน้านะครับ เยอะแยะเลยครับ อ่าเลี้ยงหลายเลี้ยงคักเลี้ยงแน่ เขาเนี่ยให้เทียละสอบ <laughs> เอ่อ อ่าทั้งพี่น้องทั้งสปปลาวนะครับ อ่าพี่น้องทั้ง อ่า อยู่ทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีนะครับ ชมนะครับเอ่อสนใจมากเลย เดี๋ยวผมจะจัดให้บ่อึดบ่อย่างนกครับ เอ่อส่งเบิดปีก็ บ่นั่นว่าแต่ ลูกค้า สนใจนะครับ เอฟ ซี สนใจมักตัวใดเสียงหยังสั่งมาครับ ได้ เอ่อตาม ใจปรารถนาครับ ตามสั่งครับ จักรพงศ์เน้นเน้นตามสั่งครับ เอ่อ เอ่อ ตามสั่งนะครับ พี่น้องชาวชาว ภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกหรือเป็นภาคอีสาน ภาคทุกภาคของประเทศไทยนะครับ นกเยอะจริงๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้กำลังใจแรงใจจักรพงศ์นะครับ เอ่อ ช่วยกด อ่า subscribe แล้วก็ช่วย ติดตามนะครับจักรพงศ์นะครับจะหานกดีๆเยอะแยะนะครับแต่ถ้าเจ้าของเขาไม่ไม่ดิ้นนะครับอันนี้ผมเอ่อไม่ค่อยได้นั่นนะครับ แปลกที่แปลกหน้านะครับเอ่อก็ดูกันไปนะครับ ดิ้นหน่อยแต่ก็ เอ่อ มีแต่นกเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ เขาคัดมาเขาต่อมาล้วนๆนะครับไม่ไม่ไม่มีการดักตะข่ายมานะครับ เป็นการ เอ่อ นกต่อมาต่อมาเก็บนะครับ คัดเสียงดีๆมามาเก็บนะครับ อ่าถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ดูเยอะแยะเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็มีหนุ่มครับ นวด ยังมีอีกเยอะแยะเลยครับนวด ตามต้นไม้นะครับ เนี่ยก็ใช่ครับ นู่นก็ใช่ครับ นี่ครับ มีทุก เอ่อกระท่อม เอ่อเพิงจอดรถไม่ได้จะจอดรถอย่างเดียวนะครับ มีแต่จอดรถไม่ได้ เอ่อเป็น อ่าให้นกอยู่เลยเนี่ยครับ เนื้อที่ประมาณ เกือบครึ่งงานนะครับที่ที่แกทำไอ้นั่นมาเนี่ย ที่ทำเพิงออกมานี่นะครับ ทำเพิงออกให้นกอย่างเดียวนะครับ เอ่อเบิ่งเอาครับพี่น้องชาวอีสานครับ อ่าพี่น้องทั่วประเทศนะครับพี่น้องสปป.ลาว อ่าที่กดติดตามกด subscribe ให้นะครับขอขอบคุณหลายๆ อ่า อ่าพี่น้องชาวเวียดนาม พี่น้องชาวกัมพูชานะครับที่สั่งนกจักรพงศ์ไปครับ ก็ happy กันทุกคนนะครับ อ่าบางครั้งก็ อ่า เปลี่ยนเจ้าของบางครั้งก็ อ่า ที่โดนโตมันบ่ถือโฉลกเจ้าของมันก็ คือบ้านแหล้วเนาะครับมันเป็นเอ่อสัตว์นะครับเพราะว่าเฮาก็ คัดให้ดีที่สุดแล้วมันมันเป็นจังซั่นก็จักสิบ้างใดถ้ามันมีปัญหานะครับ อ่าว่า ก็ ให้อภัยกันนะครับ อ่าของดีๆเป็นส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์นึงก็ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันสิบ่ประมาณ เก้าสิบแปดจุดเก้าเก้า พุ่นละเปอร์เซ็นต์ที่สิ่งที่ดีนะครับ เอ่อบางตัวมันก็อาจสิโกงเข้ามั่งบางโกตัวกับพยศนะครับ เออ นะครับในนี้ครับ ผมถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวจะวนไปทั้งพุ่นนี่ครับ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยผ่านผ่านเอ นี่ไปครับนี่นกเยอะแยะเลยครับ อ่าเบิ่งเบิ่งไปเขาเบิ่งใกล้ๆคือสิบ่ได้เพราะว่าต้องแยกออกมานะครับ อ่าต้องแยกออกมาแล้วโอ้โหน้ำตกใส่หัว เออครับ นี่ครับนู่นข้างบนก็มี นะครับ ข้างบนบ้านนะครับ นี่ครับ อืมนะครับ ไม่รู้ตัวไหนจะหลิวจะ เอ่อคู่อ่างหรือจะ เอ่อ เสียงเล็กเสียงใหญ่ครับไม่ได้ฟังเพราะว่ามันมันเยอะเกินนะครับถ้าเวลาเขา ขันกันนี่ระงมเลยนะครับระงม ระงมสมแซว นะครับ ว่า เออ ตัวไหนขันมั่งตัวไหนไม่ขันมั่งตอนเช้านี่โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลยครับหูอื้อเลยนะครับ เพราะว่านกมันเยอะหลายร้อยตัวนะครับ นี่ครับยังทางนี้ยังมีอีกนะครับ นี่ครับ โอ้ครับ มีคัดใส่กรงออกมาข้างนอกนะครับ ยังมีเยอะเลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับน้องๆพี่ๆ ที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับ ขอขอบคุณมากเป็นพระคุณอย่างสูงครับอย่าลืมกดติดตามหน่อยนะครับ คนที่กดเคยกดแล้วก็ บอกน้องบอกนุ่งบอกลูกบอกหลาน ที่ชอบนกสายนกเหมือนกันนะครับ กดติดตามให้จักรพงศ์หน่อยนะครับ จะได้ไอ้ สักหมื่นซับเหมือนเขาหน่อยครับ หมื่นซับหมื่นหมื่นคนติดตามนะครับ ขึ้นไปนะครับขึ้นไปเรื่อยๆเอ่อก็เอ่อ คงจะเป็นบุญกุศลของจักรพงศ์นะครับที่จะได้ซับเยอะๆเหมือนเขาเห็นแต่เขากินลาบกินก้อยได้เยอะ เรากินไม่เป็นแบบนั้น ครับเราสายนกครับสายนกช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ